มานะคะมอบให้กับผู้นำของเราผู้กล้าโบกธงสะบัดสักนิดหนึ่งค่ะ นะ เย
เย้
้
เดี๋ยวเราจะทำการนับเขาดาวถอยหลังห้านะครับและให้ผู้นำของผู้กล้าตัวน้อยปักธงที่กระสวยอวกาศด้านหลังได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังพร้อมกันเอาห้า สี่สามสองหนึ่ง
ในโอกาสหน้าท่านผู้ผู้นำของเราจะท่องอวกาศต่อไปด้วย นะ นะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเราผู้กล้าด้วยนะคะ
คือคือเมื่อกี้เขาก็มีชุดให้นะแต่ใส่แล้วชุดมันขาดเลย ราคาถูกไปหน่อยไปซื้อจาก Shopee นะโอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับน้องเมื่อกี้เต้นเก่งมากเลยนะตบมือให้นักเต้นเมื่อกี้อีกทีนึงโอ้โห ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าอยู่บนเวทีอีกสักครู่นะคะเราจะมอบของขวัญให้กับน้องๆนะคะเป็น เป็นหมูเด้งนะคะ ให้กับผู้แทนของน้องนักแสดงนะคะ ค่ะ นะคะขออนุญาตตัวตัวแทนนักแสดงรับของขวัญเลยลูก และขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านปลัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านวันธนีวัฒนานะคะด้านบนเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านเกศรีจันทราประภาวัฒน์ค่ะท่านที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านวิรัตมนัสสนิทวงศ์ค่ะท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะคะนะคะแล้วท่านสิงห์วิริมพิรัตน์นะคะท่านผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว
ถัดไปครับต้องขอเรียนเชิญท่านพิสมัยเรืองศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานศึกษาครับ ท่านพัฒกรสินสมครับผู้อำนวยการเขตจตุจักรนะครับ ท่านวิไลเจริญชัยสุรินทร์ครับรองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวและคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครทุกท่านครับ
นะคะท่านวิไล และคณะผู้บริหารของกรุงเทพมหานครทุกท่านด้านบนเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกับน้ นะคะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยครับวันนี้เป็น พิธีเปิดอย่างงดงามและยิ่งใหญ่นะครับของกิจกรรมวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทางพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งที่จัด ขึ้นในวันนี้นะครับภายใต้ธีมอวกาศนะครับวันนี้จะพาน้องๆและผู้ปกครองไปห้องอวกาศ
ห้องอวกาศนะคะ
ไป
ซึ่งเมื่อเมื่อสักครู่นี้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนักแสดงนะคะด้านบนเวทีสักหนึ่งชุดนะคะ อ่ะ ขึ้นมาเลยลูก
เรียนเชิญน้องๆหนูๆนะครับชุดการแสดง ทีม ดับเบิล เอส นะครับให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับทางคณะผู้บริหารจากทางกรุงเทพมหานครนะครับ เชิญได้เลยครับเป็น รูปแบบวันเด็กในวันนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นถึงความสดใสและการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับโอเคอ่ะ
สำหรับคำขวัญนะคะของกรุงเทพมหานครนะคะชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยนิสัยดีๆเริ่มเลยทันทีไม่ต้องให้ถามกี่โมง
กี่โม ง
ตอนนี้นะคะช่างภาพเรามาเยอะค่ะหลายสื่อนะคะเพราะฉะนั้น แล้วก็สวัสดีน้องๆที่อยู่ในส่วนของออนไลน์ด้วยนะคะตอนนี้นะคะคุณลุงใจดีของเราท่านผู้ว่าก็เปิดกิจกรรมวันเด็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งด้านบนเวทีจะมีการจับลัคกี้ดอนะ
ถูกต้องครับเป็นรางวัลใหญ่มากวันนี้เปิดกันด้วยรางวัลใหญ่เลยครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นการมอบของขวัญนะครับจากทางคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครให้กับน้องๆที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีนี้นะครับก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตภาพ ยกมือเฮกันสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ นับหนึ่งสองสาม
เฮ้
นะคะค่ะขอขอบคุณคณะผู้บริหาร